And there's time to your embrace. Another dare. Your embrace. One other thing I dare. And there's time to your embrace. Another dare. One other thing I dare. And there's time to your embrace.
กราบสวัสดีพี่ๆน้องกันทุกๆคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPGR MiniRacing ครับผม
Didn't even get to cross.
ก็สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ลานเซ็นทรัลเหมือนเดิมนั่นแหละต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะก็ อยู่กับ GR สีแดงนะฮะเป็น สีแดงมาถามเจ้าของอะไรพี่เอ็มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะคันนี้เป็น GR สีแดงใช่ไหมพี่ไม่ใช่สีแดงขาวใช่ไหม
สีแดงสีแดงสีสติ๊กเกอร์เฉย
สีแดงนะฮะ รถใช้งานมากี่เดือนแล้วครับ
4 เดือนเดือนมิถุนา ออกรถมาเดือนมิถุนา
ออกเดือนมิถุนาจะครบปีเดือนมิถุนาว่างั้น
ถูกต้อง
นะฮะวิ่งไปกี่โลแล้ว
สักครู่
ดูเลขไมล์หน่อย
เฮ้ยกุญแจอยู่ไหน
กุญแจ
12,000
โอ
เอ้ย 13,000นะ
้ 13,000แล้วนะฮะถือว่าใช้งาน มามากพอละ มีเด่นๆเลยสติกเกอร์ใช่ไหมพี่ของแต่งเนี่ย
มีสติ๊กเกอร์เช็คล้อหน้า
เป๊กล้อหน้าเดี๋ยวจัดกันอันนี้มันกันล้มด้วยใช่ไหมพี่
น่าจะกันล้ม
น่าจะกันล้ม
วันนี้ก็เกือบล้มเหมือนกัน
<laughs> อันนี้เกือบล้ม เป๊กล้อหน้าเท่าไหร่ครับผม
188 บาท
ร้อยมี 88ด้วยบาย
Okay.
<laughs> มันคงจะกันล้มได้นะ
น่าจะกันเฟรมเฟลลิ่งได้นะ
กันเบรก กันดิสอะไรก็ช่างมัน <laughs> เป็นสติกเกอร์ลายDUCATI ใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้จัดมาเท่าไหร่ครับผม
ราคาเต็มมัน600ครับซื้อในราคารถ580
ราคาเต็ม600ซื้อในราคาลด580ลดตรงไหนวะ
ลด20 บาท
ลด20 บาท เดี๋ยวอะไรนี่พี่เดี๋ยวมาคุยกันก่อน
อ๋อ ตัวนี้เหรอ น่าจะหลุดตอนอัดฉีดมา
หลุดตอนอาชีพ มีหลุดตอนอาชีพด้วยฮะเดี๋ยว ไฟไม่ช็อตเลยพี่เดี๋ยว
ไม่ช็อตไม่ช็อต
มีขยับได้
เรียบได้
อ๋อเป็นแบบขยับได้ว่างั้น อ๋อสว่าง
สว่าง
ก็ประมาณนี้ ไม่มีใครดราม่าเรื่องปัญญาอ่อน
แต่มีพิเศษกว่านั้นอยู่
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปมีอะไรนะ
มีอะไรพิเศษอยู่ มีการขโมยด้วย
กันขโมยไหนครับกุญแจ
นี่ครับตัวการขโมย
เป็นรีโมทนะฮะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรรีโมทกันขโมยไหม
ติดกันขโมยของรถ
ติดกันขโมยของรถมันต่างกันตรงไหน
มันให้รีโมทมาด้วยไง
ใช้งานไงพี่ใช้งานไงมันสามารถทำอะไรได้อ่ะ
กันขโมยได้
กันขโมยได้
ก็เวลาเรา
อ๋อ <laughs> เดี๋ยว ล็อกคอได้ กันขโมยเวลาดุ กระแทกอะไรประมาณนี้นะฮะ ปิดก่อน แล้วก็ สตาร์ทไม่ได้ใช่ไหมพี่
สตาร์ทได้สตาร์ทได้
สตาร์ทได้นะ เดี๋ยวทำไมไม่ติด ติดแล้วโอ้ยเกือบ <laughs> หน้าแหกไปแล้ว
แล้วก็เรียกรถได้ด้วย
โอเค เรียกรถได้ เรียกไง
แบบเราว่าเราอยู่ไกลๆ
อ๋อส่งสัญญาณให้คนรู้ใช่ไหมพี่
ส่งสัญญาณให้เรารู้ว่ารถอยู่ไหน
ไม่ใช่ให้ขโมยรู้นะ โอเค
ก็มีท่อ
มีท่อเป็น Akrapovic ปลายเฉียงเหมือนเราเลย นี่นะฮะ
แล้วก็
อันนี้จัดมาเท่าไหร่ครับพี่เฉพาะปลาย
เฉพาะปลาย 1,400 คออีก 1,400
1,400 คอย 1,400 โห ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะ
เป็นคอบอม
อ๋อเป็นคอบอม ไหนบอมอยู่ไหนเดี๋ยว เนี่ยนะเห็นเปล่า เนี่ยเป็นท่อนบอมนะฮะ ข้างใน โอเคเสียงมันก็จะนุ่มๆออกไปทางกว้างๆกว่านิดนึงใช่ไหมพี่ ก็รู้สึกได้เลยแหละว่ามันนุ่มนะฮะ
มีตัวสุดท้ายแล้ว แปลงจาก MX
อ๋อเป็น
ของ MX แปลงใส่
ท้ายสั้นใช่ไหมพี่ ท้ายสั้นเป็นแปลงนะฮะ แปลงนี่แปลงกี่วันครับ
แปลงแค่ชั่วโมงเดียว
<laughs> ก็จะ เดี๋ยวคนละแปลง อันนี้ก็ไม่หยุดเลย โอเคเป็นแปลงจาก MSX นะฮะ
ใช้ MX
ท้าย MSX ใส่ไฟเลี้ยวเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ จะมีแค่หน้าใส่ แปะ
เดิมรวมก็ประมาณนี้เนาะ
ก็
มีอะไรอีกไหมพี่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวจัดใหม่อยู่
เดี๋ยวจัดใหม่
รองบก่อน
ลองก่อน โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วมากมารีวิว
ฝากช่องด้วยนะฝากช่องด้วย MGR Mini Biker นะครับ
ฝากช่อง อ๋อ <laughs> เดี๋ยว จริงเหรอทำช่องด้วยเหรอ
ทำครับแต่ยังไม่มีช่อง
อ้าว <laughs> จะฝากทำไม
ไปฝากเผื่อกดติดตามได้เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวจะทำใช่ไหม
มีคลิปลงอยู่
โอเคเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าทำนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะปิดคลิปให้หน่อยอ่ะพี่ ปิดคลิป โอเค ก็ช่างมันนะฮะก็ฝากกดไลค์
ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม